ทีมงานมาเบิดเลยครับแม่มาหมดเลย100กว่าชีวิต นะครับก็จะมีทั้ง บางท่านนะครับศิลปินอย่างแม่แดง แม่เพ็ญนภาพ่อธินกรนะครับพ่อวึงนะครับบางส่วนก็บ่ได้มานะครับแต่ เซตลำถวายนี่ก็สิ100กว่านะครับ100กว่าคนทั้งพระเอกแล้วก็นางเอก พระเอกเล็กธนกิจ กำลังเตรียมพร้อมนะบรรยากาศ ยังมาบ่เบิดนะครับยังเดินทางมาน้องๆเพราะว่ามันไกลไหมแม่บุญเวทีอยู่ทางในบุญนะก็สียางมาฮอด นะครับนี่น้องๆกำลังเดินทางมานะครับเพราะว่าเซตทีมงานไว้นะครับ 2 ทุ่มนะครับลำถวายนะครับ ขาดพ่อหมอแคน
แดนเซอร์เราครบหรือยังคุณต้อย มาไหม เป็นศิลปินใช่ไหม
บัตรหน้างานอยู่ที่140 บาทครับ120ครับบัตรหน้างาน120 บาทนะครับ เป็นบัตรการกุศลแม่ๆของเทศบาล อำเภอคูเมืองเนี่ยแหละงานป้องกัน สาธารณภัยเพื่อนเอาไปซื้อเครื่อง CPR แม่ซอยเหลือผู้ป่วย ฉุกเฉินนะครับของทีมกู้ชีพนะครับ120 บาทนี่ได้เบิ่งหมอลำพร้อมแล้วก็ได้ฟังหมอลำพร้อมได้เฮ็ดบุญพร้อมได้ฟังลำพร้อมนี่บ่นนถือว่าเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับของอำเภอคูเมืองที่เพิ่นจัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับฉะนั้น นะครับเตรียมพร้อมนะครับผู้ที่จะมาร่วมบุญ นะครับบ่นนเห็นในโปสเตอร์งานเพิ่นใจเกินร้อยวันแรกศิลปินภูไทยแล้วก็กล้วยหอมบรรจงศิลป์แล้วก็มือสุดท้ายเป็นอีสานนครศรีอีหยังนี่แหละนะครับไปเบิ่งในเพจคูเมืองเด้อครับ ที่นี่คูเมืองเพิ่นโพสต์ไว้ นะครับ
วันนี้ลูกหลานมารับใจกลอย ก็ขออนุญาตพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ พร้อมด้วยคณะกรรมการนะครับศาลเจ้าพ่อหลวงอุดมนะครับมือนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนำศิลปินพระเอกนางเอกเนาะมาทำหน้าที่ตรงนี้สาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้ตาอาฮักรักบ้านรักเมืองศาลเจ้าพ่อหลวงอุดมมือนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนำศิลปินพระเอกนางเอกพร้อมด้วยน้องๆแดนเซอร์ในมาลำถวายในมือนี้ขอให้การแสดงราบรื่นผ่านพ้นไปด้วยดีอย่ามีแนวเครื่องแนวค่าให้คนอังเต็มสนามเด้อสาธุสาธุสาธุ
เออป๊อปพูดป๊อปถือ
พนมก่อนกราบคม ประนอมแนบเหนือเสียนขอบูชายังคุณ พุทธองค์ผู้ทรงคำลานมาลามในวันนี้ไขว่าที่เอื้อนเอ่ย ขอสมาต่อเจ้าผู้เนายังถิ่นสถาน ศาลเจ้าพ่อหลวงอุดมหลักบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกา องค์เทวาอินทร์พรหม ผู้เบิ่งแยงอยู่ทั้งป่า การแสดงในวันนี้ลำดีเสียงมวล มวลสถาพี่น้องให้ย่อยองส่งเสริม ไปลำใส่กายเพิ่ม เติมเติมงานแสดงแย่งทางใดดูดีกว่าคนไทยบ้าน ยามลานออกมาลองให้คนมองดูสง่า กิริยาวาดเบาให้เกินเจ้าพวกหมู่คน บารมีลื่นล้น คนย่อยกสรรเสริญเดินทางไปหนใดให้อยู่เย็นอย่ามีหอน บัดวันยามหลานปอนคนสะอ่อนในทวนทั่ว ให้คนมัวมืดป่า มาหุ้มเบิ่งหลาน บัดยามล่ำลงห่านให้แฟนคอยติดตามไปทั้งใดก็ตามติดอย่าห่างเลยลาสิน ให้ทวินถึงขาผู้มาลามน้องแอวแนวได้ดีให้แลนหุ่มน้ำลานน้อยโอกาวอน โอ้ยในวัน นี้
ลาที่ใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัวมืดบังปีทาง ในสงกรานต์ของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจริญสุขมาแดมวนแฟนๆมานั่งล้อม ได้โอบอ้อมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโก สำเนียงบอขันสนอกราบเชิงก่อนบ่ไพ่ ลอโปรดอภัยนะหลานบาง อย่าปลดปางวางถิ่นแก้มดินปนแห่เด้อแม่เด้อ แฟนๆเด้อ